ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ขอสรุปผลการดำเนินงานในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การจัดกิจกรรมจิตอาสาจำนวนทั้งสิ้น 286 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 27,361 คน มีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ กิจกรรมจิตอาสาเฉพาะกิจเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเปิดสนามกีฬาลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ โดยมีพลโทประสานแสงศิริรักษ์ แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการร่วมเข้าเฝ้ารับส่งเสด็จ ในการนี้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ได้จัดจิตอาสา 904 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ร่วมสนับสนุนภารกิจ อาทิเช่น การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาเฝ้ารับส่งเสด็จ การบริการทางการแพทย์ การจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน และการจัดกิจกรรมไลฟ์สด บรรยากาศการรับเสด็จผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 และหน่วยขึ้นตรง ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจิตอาสาทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์การปลูกต้นไม้ บริเวณสถานที่ส่วนราชการต่างๆ รวมถึงภายในศาสนสถานในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ เนื่องในวันสำคัญ วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2566 ด้านการบริจาคโลหิตในห้วงที่ผ่านมามีปริมาณสะสมจำนวน 315,450 ซีซี การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้น ณ โรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โดยปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของภาคเหนือกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ได้สั่งการกำชับให้ทุกหน่วยดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชน เกี่ยวกับการฟื้นฟูชะล้างและทำความสะอาดพื้นที่ การมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน การช่วยเหลือกลุ่มผู้ยากไร้ กลุ่มผู้เปราะบาง และกลุ่มผู้สูงอายุ โดยมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคในพื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดพะเยา และจังหวัดน่าน การประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงาน ประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีวิทยุกองทัพบก และกองทัพภาคที่ 3 และการจัดกิจกรรมไลฟ์สดผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานจำนวน 7 กิจกรรม ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ